ปี 2013 แท้ๆ ดีสุดสวยสุดถูกสุด โปรโมชั่นแรงๆนะครับ ขายรถคุณภาพดีๆ ราคาถูกที่สุดในประเทศ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน ครับกล้วยโฮมคาร์นะครับมาพร้อมกับรถคุณภาพดีๆ โปรโมชั่นแรงๆนะครับ อย่างวันนี้นะครับก็รีวิวกันให้เห็นอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น D-Max Hi-Lander นะครับ All New ปี 2013 แท้ๆ เครื่อง 2005 ตอนนี้หายากแล้วนะครับ ในโชว์รูมป้ายแดงมีแต่ 1.9 ลูกค้านะครับ หลายท่านที่มองหา All New อยู่ ตามหากันแต่เครื่อง 2005 นะครับ วันนี้เข้ามาใหม่ๆ ก็ต้องเอามารีวิวกันนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงไมล์แท้นะครับ คันนี้ 250,000 กิโล เจ้าของซื้อมามือหนึ่งป้ายแดงจากโชว์รูมเลยนะครับ รถสวยสมบูรณ์มาก เดี๋ยวดูรายละเอียดทุกซอกทุกมุม เป็น Hi-Lander นะครับ ยกสูงจากโรงงานนะครับ บันไดชายล่างนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ บอดี้ได้บางๆเดิมๆทั้งคันนะครับ ตัวถังสวย บอดี้สวยนะครับ ชัสซีนะครับเดิมๆนะครับ คันนี้ไม่มีการพ่นมาก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น DDI นะครับ ZVGS นะครับ มีกล้องหลังพร้อมนะครับ มาพร้อมกับจอโรงงานนะครับ liner นะครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีรอยถลอกนะครับ ด้านหลังนะครับน็อตเดิมๆนะครับ ทุกจุดนะครับ ลองดูกันให้ชัดๆนะครับ โครงสร้างต่างๆของรถนะครับ บอดี้ทุกอย่างนะครับ รอบคันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคันนี้สวยสมบูรณ์จริงๆนะครับ ได้บางๆเดิมๆนะครับ โครงสร้างก็เหมือนเดิมนะครับ ให้ดูซ้ายดูขวา ดูทั้งคันดูทุกซอกดูทุกมุมนะครับ โครงสร้างเสานะครับ เสาแคปนะครับ เสากลางนะครับ วงกบประตูนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆทุกจุดนะครับ ซอกประตูนะครับ เสาประตูหน้านะครับ เสา A นะครับ ทุกจุดเลยนะครับ เราพามาดูกันอย่างชัดๆนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ โครงสร้างหลักเดิมๆทั้งหมดนะครับ ไม่มีประวัติการเฉี่ยวชนมาก่อนนะครับ เสาหลังนะครับ สมบูรณ์มากนะครับน็อตไม่เคยไขไม่เคยขยับ marking แต้มสีอยู่ครบหมดนะครับ ทุกจุดนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับ สะอาดสวยสมบูรณ์มากนะครับ ดูน็อตแต่ละจุดนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เราให้ดูกันอย่างละเอียดนะครับ ดูบันไดนะครับ ซอกประตูนะครับ แล้วก็เม็ดอาร์ควงกบประตูนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ เดิมๆโรงงานนะครับ ภายในนะครับ บอกได้เลยว่าเลี่ยมกริบจริง ๆ นะครับคันนี้ ฟิล์มลูกค้าก็เพิ่งติดมาเป็นลามิน่านะครับ ตัวเนื้อฟิล์มก็คือเพิ่งติดมาใหม่ๆนะครับ คอนโซลนะครับสวยไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เบาะอันนี้ก็หุ้มมาให้ใหม่นะครับ คือ ลูกค้าหุ้มมาเจ้าของเดิมชอบสไตล์แบบนี้ก็หุ้มมาแบบนี้นะครับ หัวเกียร์นะครับทุกจุดเลยนะครับ บอกได้เลยว่างานคมชัดมากเลยนะครับ ไม่สึกหรอนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานมาหนักนะครับ มาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เริ่มจากคานหน้าเลยนะครับ จุดที่สำคัญที่สุดนะครับ อันนี้คานหน้าเนียนๆสีเดิมๆโรงงานนะครับ ดูคานข้างนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ ซุ้มนะครับ ซุ้มด้านขวานะครับ ไม่เคยแตะท่านไม่เคยทำสีนะครับ ปั๊ม ABS ไม่มีขยับไม่มีขยื่นนะครับ ดูกันลึกๆนะครับ ข้างเทอร์โบซีลข้างเครื่องนะครับ มาจนถึงด้านหน้ามองให้ลึกมองให้ชัดถึงซีลหน้าเครื่องนะครับ น้ำมันไม่มีเยิ้มนะครับ คันนี้ถือว่าทั้งเครื่องนะครับ ทั้งห้องเครื่องเนี่ยบอกได้เลยว่าสมบูรณ์มากนะครับ มาจนถึงมุมซ้ายนะครับ คานเดิมๆนะครับ ทุกจุดเหล่านี้นะครับ บอกได้เลยว่าเดิมจริง ๆนะครับ คานข้างนะครับ ซุ้มนะครับ แผ่นเพจนะครับ เดิมๆตึงๆนะครับ แผ่นเพจแบบเดิมเลยนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับ คานนะครับ นี่นะครับ คันนี้นะครับจะมีตำหนิอยู่แค่มีการแกะน็อตไขน็อตมานะครับ แต่ว่าเป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบเลยนะครับ ฝากระโปรงเนี่ยทำสีมาเพราะว่าสีตรงด้าน ในนะครับ โครงด้านในของฝากระโปรงเนี่ยจริงๆแล้วจะต้องเป็นสีด้านเหมือนตัวห้องเครื่องแบบนี้นะครับ แต่ว่าคันนี้มีการทำสีฝากระโปรงมาอาจจะเกิดขึ้นจาก เล็กๆน้อยๆพวกสะเก็ดหินนะครับ เพราะว่ามีการแกะไขน็อตมาเราก็รายงานตรงนะครับ รายละเอียดคันนี้นะครับ dmax All New นะครับ ปี 13 แท้นะครับ ผมเน้นผมย้ำนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เลขไมล์แท้ 250,000 กว่ากิโลนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์จริงๆนะครับ มีตำหนิเพียงแค่ทำสีฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงแกะมาอย่างเดียวนะครับ คานหน้าเดิมๆนะครับ เครื่องแน่นๆ เกียร์ดีๆ เป็นตัว Hi-Lander ปี 2013 นะครับ คันนี้นะครับ โปรโมชั่นดีๆ ที่ลูกค้าได้รับเหมือนเดิมนะครับ ฟรีจัด ฟรีดาวน์ฟรีโอน ฟรีประกันภัยนะครับ ฟรีทุกอย่างนะครับ ลูกค้าออกรถไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ แล้วยังไม่พอนะครับ ยังมีผ่อนให้อีก 3 งวดนะครับสำหรับคันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าจริง ๆ นะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ฝากเพจกล้วยโฮมคาร์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่กำลังมองหารถมือสองคุณภาพดีๆ ราคาถูกๆนะครับ อย่าลืมนะครับ เห็นคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กด Subscribe ไว้ใน YouTube นะครับ เวลามีรถเข้ามารีวิวใหม่ๆนะครับ จะได้ไม่พลาดในการเลือกรถในแต่ละคันนะครับ แล้วฝากไว้ด้วยกับเพจกล้วยโฮมคาร์นะครับ เรามีรถคุณภาพดีๆ ราคาไม่แพงนะครับ พร้อมรับประกันหลังการขายซื้อรถกับผมสบายใจแน่นอน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ